สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการเมืองไทย108เหมือนเช่นเคยค่ะวันนี้เรายังอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาสกกับกิจกรรมล่องเรือจะสนุกแค่ไหนพักกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามชมพร้อมกันค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Hilux Vigo แชมป์ CNG ประหยัด 2 ระบบทั้งก๊าซและเบนซิน
และวันนี้ค่ะพลอยก็ยังคงอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาสกที่นี่นะคะ บริเวณรอบๆอุทยานแห่งชาติเขาสกก็จะมีรีสอร์ทแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ให้เราทำมากมายเลยค่ะ วันนี้ค่ะกิจกรรมแรกที่พลอยจะพาคุณผู้ชมไปทำนั่นก็คือการนั่งเรือแคนูล่องไปตามลำน้ำคลองสกนั่นเอง ขอบอกว่าตอนนี้น้ำเย็นมากๆเลย แค่ยืนอยู่บนน้ำนี่ก็เย็นแล้วนะคะ แล้วก็มีปลาเต็มไปหมดเลยน้ำใสมากๆ เดี๋ยวเราไปนั่งเรือแคนูกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับพี่ต้นค่ะ ซึ่งเป็นเลขาธิการสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเดี๋ยวจะเป็นคนให้ความรู้เราตลอดเส้นทางเลยใช่ไหมคะพี่ต้น
ได้เลยครับ
พี่ต้นคะเดี๋ยวนี่เราจะล่องเรือแคนูไปไหนดีคะ
ก็เราล่องไปตามเส้นทางของธรรมชาติครับ
ค่ะ
สัมผัสธรรมชาติสองข้างทาง
สองข้างทาง
มีทั้งสัตว์ป่ามีทั้งวิวธรรมชาติ การล่องเรือที่เขาสกนะครับ สามารถล่องได้ทั้งปี
ทั้งปีเลย
นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงที่ฤดูฝนเนี่ยครับก็จะมี
ค่ะ
น้ำเยอะหน่อยล่องก็จะสนุกนิดนึงครับ
คุณผู้ชมคะพี่ต้นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนี่เหมือนเราเดินตามดอยประวัติศาสตร์เลย
ใช่ใช่
เมื่อก่อนคือที่นี่เนี่ยเป็นเส้นทางสายไหมคือเวลาที่ชาวต่างชาติเขาเอาของมาขายเขาก็ล่องเรือเส้นนี้แหละเนาะ
อืมครับ
บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาสกเนี่ยจะมีเทือกเขาหินปูนอยู่ตลอด
อืมใช่ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเทือกเขาหินปูน คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปล่องห่วงยางที่ลำน้ำคลองศกกันใช่ไหมคะเห็นบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เป็น
ใช่ครับ เขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของการมาท่องเที่ยวที่เขาสกครับ
อ๋อเป็นไฮไลท์เลยแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดที่ดีที่สุดในการล่องห่วงยางด้วย
ครับ จุดนี้ที่หน้ารีสอร์ทเรนฟอเรสต์เนี่ยครับเป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรมล่องห่วงยางนะครับใครมาที่นี่ต้องมาเล่นห่วงยางครับ
ค่ะ อ๋อ และตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงจุดสิ้นสุดที่เราจะเล่นห่วงยางแล้วใช่ไหมคะพี่ต้นคะถ้าอยากสัมผัสบรรยากาศสนุกๆแบบนี้ต้องมาที่นี่เลยอุทยานแห่งชาติเขาสกจังหวัด